ที่รักทำอะไรอยู่
คิดถึงสาวอยู่
คิดถึงใคร
ก็คิดถึงปางนั่นแหละ จะให้คิดถึงใครล่ะ
คิดถึงสาวอื่นอยู่แน่ๆเลย
พี่ชูก้ามานี่ อย่าไปยุ่งกับเขา
ไอตัวแสบ
ชูก้าหยอกๆครับ
เขาคิดถึงตัวคนเดียวนะ อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวพาไปกิน
ไปด้วยได้ไหมครับ
ไปด้วยได้ไหมคะ
อยากตามเค้าไปทุกที่เลยนะเราสองคนน่ะ
อยากไปเที่ยวอ่ะ
อยากไปเที่ยว
จะไปทำไม เขาจะสวีทกัน
ไม่ไปก็ได้ ซื้อขนมมาฝากด้วย
อย่าร้องล่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อขนมมาฝาก
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ไปกันตัว
เมื่อกี้ไม่ได้ไปคิดถึงสาวอื่นใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ มีคนนี้ห่วงคนนี้หลงคนนี้แล้วจะไปคิดถึงใครได้ล่ะ
แล้วไป
รักนะ
รักเหมือนกัน
น่ารักที่สุดเลย มาหอมแก้มหน่อย
จะมาหอมอะไรตรงนี้
เอ้า คนมันกำลังแสดงความรักนี่หว่า
หลา
ครับ